อีกคู่หนึ่งกันบ้างดีกว่าที่บอกว่าเป็นคู่รักที่มีเสียงดี แล้วก็มีข่าวโยงว่าเลิกเงียบหรือเปล่าเนี่ยหลายคนจับจ้องมาที่เรื่องราวของพี่ดาวแล้วก็แกงส้ม
จะบอกว่าเพราะว่าอะไรรู้ว่าคู่รักเสียงดีแล้วก็ยิงไปที่นักร้องต้องเป็นนักร้องทั้งคู่แน่เลยคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้น้องดาวเนี่ยได้ออกมาโพสต์
เออ
อินสตาแกรม นะ
ครับ
แล้วก็โซเชียลส่วนตัวแต่ว่าเราเพิ่งไปเจอเจ้าตัวมามีโอกาสถามเรื่องนี้เลยว่าใช่หรือไม่คุณเป็นหนึ่งในคู่เลิกเงียบเชิญค่ะ
ถามครับ
ถ้าสมมติว่าหนูเลิก
ค่ะ
หนูไม่เงียบ เพราะว่านี่คือขบวนสุดท้ายของหนู
อ่า
ถ้าหนูเลิก หนูต้องประกาศกร้าวว่าหนูเลิก เพราะหนูไม่สามารถรอได้นานกว่านี้แล้วโอเค เพราะฉะนั้นไม่ใช่ค่ะ แกงก็บอกดาวว่าเนี่ยคุณแม่โทรหา โทรเป็นสิบสายเลย แม่ก็คือแบบแกงลูกเลิกกับพี่ดาวเหรอ
หลังแบบว่ารูปคงรูปคู่ของเรามันน้อยลงหรือเปล่าคะดาวหรือยังไงคะ
หรอคะ
อืม
โอ้เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ด้วยแหละอะได้ชาว
อืม
TikTok รอแป๊บหนึ่งนะ สบายใจได้ค่ะ ไม่ไม่มีอะไร แล้วก็อยากให้ทุกคนอวยพรนะคะ เพราะว่านี่คือขบวนสุดท้าย เพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ได้อยากเลิกหรือไม่ได้อยากเริ่มต้นกับใครใหม่
แกงส้มเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าอาจจะปีนี้ปีหน้าที่สับเขาล่าสุด
ปีนี้จริงเหรอ
จริงเขาบอกว่าไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเขาก็ไปขอเองได้
อ๋อเหรอ มาเลย พร้อมก็พร้อมก็พร้อมเออเพราะว่าก็แบบก็นานแล้วอะเนอะ
จริงๆแล้วใครที่เป็นใครที่เป็นติดตามในโซเชียลเขา
ครับ
หนึ่งคู่หนึ่งที่พี่ไม่ได้คิดว่าเขาจะเลิกคือคู่นี้นะ
อืม
เพราะว่าเขามีภาพคู่เขามีคลิปคู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้ว
ก็หวานนะ ใช่
การออกมาครั้งนี้ก็น่าจะยืนยันจากคนที่ไม่ได้ติดตามเขาเนาะก็มาการันตีอีกทีหนึ่ง
อืม